ตัวผมเองครับเชื่อว่าทุกคนต่างเห็นด้วยว่าเมนู Negroni นั้นเป็นหนึ่งในเมนูที่มีกลุ่มแฟนคลับที่ชื่นชอบมากมาย จนแทบจะกลายเป็นลัทธิขนาดย่อมๆแล้ว ซึ่งหนึ่งในสาวกเหล่านั้นก็คือคุณ Naren Young ผู้ก่อตั้งบาร์ที่มีชื่อว่า Dante's ในเมืองนิวยอร์กครับ และคุณ Naren นั้นก็เป็นคนทำเมนู Negroni สูตรที่ผมชอบมากที่สุดอย่างเมนู Dante's Negroni ครับ ซึ่งตัวคุณ Naren เองก็ได้กล่าวบอกรักและปกป้องเมนู Negroni ครั้งหนึ่งไว้ว่า หลายๆคนเลือกที่จะมองข้ามหรือเลิกดื่มเมนูนี้ เพียงเพราะว่ามันถูกทำเยอะจนเกล่อหรือมันธรรมดาเกินไป แต่ความเป็นจริงแล้ว มันถูกคิดค้นขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน และที่สำคัญ มันคงจะมีเหตุผลที่ตอบได้ว่าทำไมมันไม่เคยหายไปไหนเลยเป็นร้อยๆปี ซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าเมนู Negroni เนี่ยมันดีจริงๆไงล่ะ อย่างไรก็ตามครับคุณ Naren Young เอง ก็ได้สร้างเมนู Negroni ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดครั้งหนึ่ง ด้วยการลบคำว่า equal part หรือการใช้ส่วนผสมเท่ากันทั้งหมดเพื่อให้ได้เมนู Negroni ที่เข้มข้นและถูกปากมากขึ้น โดยการลดส่วนผสมอย่าง Sweet Vermouth และ Campari ทำให้เมนู Negroni เวอร์ชันที่เขาทำเนี่ยมีความหวานน้อยลง และถูกปากหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วย